นี่ก็
ขึ้นป้ายนะครับ
เป็นประกาศนะครับ
ขอเชิญอาจารย์ได้ ยื่นหน่อยครับ มวยคู่นี้นะครับ ยกเลิกการแข่ง
ยกเลิกการแข่งขันนะครับ
ของสนามมวยไทยเจ็ดสีต้องขอไปด้วยนะครับเราขอยกเลิกการแข่งขันเมื่อสักครู่นี้นะครับเดี๋ยวเราไปคู่เอกต่อกันครับ
ยกเลิกการแข่งขันนะครับ ต่อยไปสี่ยกแล้วตัดสินนะครับกรรมการหลงบอกคนติดป้ายผิดนะครับ
เพราะว่า
นี่ครับมีการพิจารณากันนะครับเพราะว่ามวยต่อยกันสี่ยก
และอย่างอีกอย่างก็ชูมือไปแล้วชูมือออกทีวีแล้ว
สี่ยก เอ่อเพราะว่ามีการสี่กันสี่ยก
แล้วกรรมการชูมือตัดสินก่อน
กรรมการต้องรับผิดชอบ
ก็มีการปรึกษากันนะครับว่า
เออ
มวยคู่รองจะว่ายังไง
เพราะว่ากรรมการ
เพราะว่ายกสามไม่มี
กรรมการก็ไม่ได้ผิดอะไรกรรมการไม่
ไม่มียกสาม
ยกสามไม่มี
ผิดมันผิด
เพราะว่าป้าย
มันผิดที่คนติดป้าย
ติดป้าย ใครเป็นคนติดป้าย
คนติดป้ายติดผิด
คนไม่ติดป้าย
ก็เลยเข้าใจกันผิด
แล้วพี่อย่าเพิ่งเข้าไปให้เขาคุยกัน
นี่ก็ ปรึกษานายสนามกับรองนายสนามนะครับ ทางนู้นก็บอกว่าอัดฉีดกระจายตังกันไปแล้วนะครับ ก็เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ที่มวยหลงหลงนะครับ
นักมวยเอาอาชีพไปแล้วสามแสน
ก็คือนักมวยอัดฉีดไปแล้วสามแสนนะครับนี่นะบอกอัดฉีดสามแสนแต่จริงๆมวยก็ต่อยสี่สี่ยกแต่นักมวยยืนยันว่า เดี๋ยวลองดูครับแฟนๆมวยนะครับบอกว่าบางคนก็บอกว่า เขายืนยันว่า สี่ยก นี่ไม่นะครับ ขออีกยกนะครับ บอกขอต่อยยกหนึ่ง นี่ครับบอกว่าสิงห์ปลาปากน้อยบอกขอต่อยยกหนึ่งครับ ขอต่อยยกหนึ่งครับบอกว่าจะได้จะได้ให้ครบห้ายก แต่ว่าไม่มีอะไรขอต่อยต่อ แต่ว่าเขาขอนะครับเวลาอาจจะไม่ทัน น่าจะเวลาไม่ทันนะครับ เพราะว่ามี เวลาไม่ทันครับ
แพ้คะแนน
ก็รีบมาลงเอาจากเลขสามลงไปเป็นเลขสี่ไง
หยก วชิรเอาไว้ครับ แต่ว่าล่าสุดไปชกมวยสามยกแพ้คะแนนสุขสารนกเขากวาสลบเอาไว้
นี่ก็ยืนยันนะครับบอกว่าเดี๋ยวต้องไปเปิดดู ไอ้ทีวีนะครับบอกว่าหมดยก
นี่ครับ
สองขึ้นยกสาม
สายมือหน้าจอเป็นคุณ
ปรากฏว่าคนภาคบอกว่าเป็นยกสี่
บุญชัยเพื่อนฤทธิ์ถอดมงคลอีกครั้งหนึ่งครับ
คนขึ้นไปก็บอกเอ๊ะแล้วก็ขึ้นป้ายด้วยว่าเป็นยกสี่
ส่วนขวามือเป็นพันตำรวจโทสุรเชษฐ์ภูทับไทยครับมาถอดมงคลให้กับทางด้านวร
ยกสามก็เลยหายไปนะครับก็ยืนยันนะครับ
เมฆแดง